อันนี้ตีแจ้งไปนะครับ ตอนนี้ปรากฏว่า ดอกมารู้สึกว่า100%ละ
ฟาสมณชัยขวัญใจเกษตรกรอยากจะขอพรให้พี่น้องมีชีวิตสุขีเศรษฐกิจปีนี้ขายของได้ราคาดีสุขเกษมเปรมปรีไม่มีหนี้สินร่ำรวยทุกวัน
พ่นฟัด500ไปกี่รอบนะ
500พอสามรอบสามรอบแล้วก็จากข้างมาก็7 วัน 300 7วัน 300
อ๋อครับ ตามสูตรเลย
ตามสูตร
ซึ่งมาหมดแล้วครับ
เขาก็ว่าพ่อมันพ่นยังมัน
<laughs> ชัดเจนหมดละ
โอ้นี่เอาตามสูตรอาจารย์เปิ้นไอ้นอเพราะว่าเขาใจ
ครับ
ของเปิ้นเปิ้นเนี่ยเปิ้นแนะนำมาจากอันเนี่ย ตามสูตรเปิ้น นี่หันยังไงเดียวนี่ครับ
อ๋อท่วมหนาประเภทเลย
น้ำนะ ปัดโถ
ครับ
ปีนี้นะ
ตันได้ใส่ปลดล็อกอยู่เนาะ
สันใส่
โอ้ดีมากครับ
สันใส่
ดินน้ำท่วมนี่นะต้องใส่ปลดล็อก
นั่นนะ
ถึงจะฟื้น
พอสันใส่
ครับ
นี่
น้ำหมดแล้วครับตอนนี้
ใบมันโอ้โหใบมันเน็ตแข็ง ก็เลยว่า ตกใจเหมือนกันว่ามันเดี๋ยวจะได้แต่เจ้า
ครับ
มาเดี๋ยวเอามาพอแล้วก็ มั่นใจละสบายใจละเหมือนกันทั้งสวนเนี่ยพอเนาะ
ครับ ครับแต่ว่ามาหมดละ
พอเนี่ย
ต่อยาวดี แต่จะเทินใบ
เดินไป
ครับเทินใบต่อมาละ
เนาะนะ
เงาะก็เริ่มดอกแล้วเนาะ
เนาะลืมดอกละ
ครับ ปีแล้วเป็นได้ห้องป่ะเงาะ
ปีแล้ว
ราคาดีเนาะ
ราคาเหมาะ ขายเย็นมัดเนี่ย เปิดมาเอาจุดสวนนี่แหละ
อ๋อมีเขามาเหมากะหรือว่าไง
ผมหมอคนหนึ่งจ้างมัน
ครับ
คน มาตลอด300 2 300 300มา ช่วงนี้มาเปิดตาดอกนี่ใส่ห้องไหน
เดี๋ยวนี้ปรากฏว่า ดอกหมดละ
ดอกแต่มันก็ออกหมดหรอ
อันนี้อยู่ใกล้ติดกันเลยนะครับ
อยู่กลางติดอ่ะนี่
อยู่ที่ค้นผลตัว
อยู่ที่คนพ้น
เนาะ
แต่นี่โอ้เลยนะ
เนี่ย100%ละนี่นะ
ไปละมันใจโอ้ต้องเอา
นอนครับ
จิบมาพอจุดสวน
วันนี้มาหันละโอ้สบายใจ ครับ